สวัสดีค่ะทุกคน แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะมื้อนี้พามาหดผักเนาะ แดดฮ้อนฮ้อนบ่นี่ รถไฟนะคะ เสียงรถไฟ นี่นะคะ ผักชีรถก็ขึ้นงามงาม ผักชีนะคะ อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินนะคะ กาดหิน เห็นปะ มันก็งามอยู่นะคะ มันก็เป็นทรงนี้แหละ แต่เพียผักอันนั้นบ่ได้ตายเด้ บ่ได้เบิด มื้อนั้นเก็บไปอยู่นะคะ แต่ว่าเหลือไว้อยู่ เหลือไว้อยู่นะคะ มันแดดแฮงเราก็เลยมาหดเนาะ นี่ ผักชีก็ เราสิเอาดิน เอาปุ๋ยมาใส่ คอมพอสมาใส่ Gonna put some more compost on. ผักชีมันน้องมาแนงเห็นบ่น่ะ มันบ่ค่อยขึ้นบ่งาม เห็นบ่ สวยงามไหม นั่นกับแม่ย่านะคะ สะใภ้ยูเครนเด็กน้อยนะคะ สะใภ้ยูเคได้บ่มี มีแต่ปู่กับย่านะคะ <laughs> กับลูกเต้า ได้ไปเอาน้ำมา นี่ต้นสตรอเบอรี่ ถ้าจะเอาสตรอเบอรี่มาลงนำนะคะ อุ้ย มันต้นหอมมาก มันใหญ่แฮงนะคะ สวยงาม ต้นมันฝรั่ง นี่ก็เด็กน้อยนะคะ นี่เห็นบ่ผักมื้อนั้นนะ นุชเหลือไว้น้อยนึงเป็นอาหารของหอยทากนะคะ ไอ้นุชลงอันผักกาดหินละ ลงผักกาดหิน เขาก็จะมาเอาน้ำอยู่ในนี่นะคะ มาเอาน้ำในนี่ โทรศัพท์ก็ตกลงนี่ซะ เปิดฝาออก ฝาหลายตาเลย นี่นะคะ เออ หนักอยู่เด้ ไป
ปวด
ไปหาแต่เนื้อปวดหลาย บ่ได้เฮ็ดหยังนะ น้องนุ่นบ่ได้เฮ็ดหยังก็ปวดแต่นั้นแต่นี้เด้ นี่ต้นบักอือนะคะ เห็นปะ ต้นฟักทอง ฟักทองไทยเด้อนี่ ฟักทองพี่ดาวนะคะ พี่ดาวให้มาเนาะ พี่ดาวให้มาแล้วเขาจะหดน้ำก่อน หดน้ำบักอือนะคะ ต้นบักอือปลูกใกล้ๆกัน เดี๋ยวมันใหญ่ก่อนค่อยสิแยกนะคะ มันใหญ่ก่อน อันนี้ก็ต้นแครอทนะคะ ทั้งแครอททั้งหญ้าผสมกัน อันผักอันนี้เขาก็หดอีกจักหน่อยกัน บ่พอน้ำมันจะขมแฮงเนาะ มันจะขิง ผักชีเขาสิได้กินอยู่บ่เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นเช่นนี้ แล้วก็เราจะไปหดที่เราปลูกเมื่อวานนี้นะคะ นี่ดอกไม้ ปลูกดอกไม้พร้อมเด้ นี่เห็นไหม ปลูกดอกไม้ด้วย เห็นผักชีหนานั้นงามอยู่ อันนี้หัวแรดิชนะคะ แรดิชปลูกเมื่อวานนี้ อันเก่าลกออกหมดแล้ว หดน้ำนิดหน่อย หดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเอาน้ำมาอีก ต้นสตรอเบอรี่กำลังออกหมาก นี่เห็นปะ สตรอเบอรี่กำลังออกหมากนะคะ แล้วเราจะพามาดูกูสเบอร์รี่ พี่น้อง กูสเบอร์รี่เป็นหมากแล้ว นี่ เดี๋ยวได้มือไปถืกนะคะ มือไปถืกกล้องเนาะ นี่มึงเห็นมึงมุมใดโดกักซากเลย บ่ได้ห่อเกลือห่อแก้วมา มื้อหน้า มื้อหน้าพาห่อแก้วมานะคะ เพียเห็นบ่ กูสเบอร์รี่นะคะ เป็นหมากอ่อนต้นอ่อนเต้นนี่เพีย แล้วข่อยเมื่อยฮ้อนแดด บ่ได้เอาไม้มานะคะ นี่เลยเห็นบ่ กูสเบอร์รี่เปรี้ยวๆนะคะ ต้นนี้ก็ดกคือกัน บ่ได้ใหญ่แฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง มีหลายต้นอยู่เด้ เดี๋ยวมื้อหน้าหญิงนุชจะพามากินนะคะ ห่อแก้วมาพร้อมเนาะ นี่ต้นนี้นี่สวยงามเลย มันป่งใหม่นะคะ เห็นบ่ เห็นกูสเบอร์รี่บ่นะ เห็นไหม นี่เลย หั่นน่ะ เห็นบ่ อยู่ทางใต้มันเต็มเลยนะคะ ต้นนี้เขาก็เป็นดอก บ่ทันได้เป็นหมากเนาะ แต่ว่าต้นนี้เป็นหมากแล้วนะคะ เห็นบ่เนี่ย มันแดด อะไร เล็กน้อยฆ่ากันแล้ว เดี๋ยวพามาอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ก็ดกคือกัน Give Nanny some
Push it off.
Water, Alex, we have a lot of water.
I'm all right at the minute, Shalita.
เห็นบ่เพีย
Right, I'm going to put some beans in on the empty ones now. And water. That's gooseberry, isn't it?
Yeah. Gooseberry.
I want a door.
นนทนามาสวัสดีค่ะสิ
No.
สวัสดีตัว Don't be rude นั่นแหละ อเล็กสวัสดีครับ
No, no.
อ่ะ no no พอนะแต่ละคน อันนี้ก็ต้นมะอื้อนะคะ นี่ต้นมะอื้อ เห็นบ่เขาเขียนไว้ Thai pumpkin เอาไว้นี่ ไทยพัง
น้ำยัง
หดเครื่องนึงแล้วหดอีกนะหดให้แม่ย่าที่เราปลูกใหม่เด้อ กูสเบอร์รี่เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาเฮ็ดแก้วมาเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนแห้งนะคะ แล้วก็ปลูกผักซอยแม่ย่าเนาะ
Two in this one.
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจะเฮ็ดแก้วมากินกูสเบอร์รี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฮ้อนหลายพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We should have some more bits.